ไปดูเรื่องอื่นๆบ้างดีกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เมื่อกี้พอดีเห็นข่าวน้องเลยนะไมค์ทองคำเนี่ย
<chuckles> จ้ะ
ใช่ค่ะ
ไมค์ทองคำนี่ แหมเจอพี่คนนี้นี่น่าจะ
สู้ได้ไหม
ยังไงคะพี่
สู้ไม่ได้
สู้ได้ไหม
ยังไง
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
ด้วย
พี่คนนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นพระยาเทครัวของจริงอ่ะ
โอ้
คือโคตร
ยังไงคะพี่
โคตรของโคตรคาสโนวาเลยนะ
โอ้โห
แฟนบอลน่าจะรู้จักดีก็คือไรอันกิ๊ก
อืม
ไรอันกิ๊กนี่เป็นสุดยอดตำนานของ
เราจิกเยอะไง
ชื่ออะไรนะ
<laughs>
เป็นนักเตะที่เก่งมากนะตอนเป็นนักเตะนะเล่นอยู่กับแมนยูโอ้โหได้แชมป์กว่าแชมป์เป็นกอบเป็นกำอ่ะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ความประพฤติส่วนตัวนี่โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงนี่ไม่ได้นี่นะ
อือฮึ
เห็นหน้าเนี้ยตอนเนี้ยแต่ว่าตอนหนุ่มๆจะโคตรหล่อนะ
ค่ะ
แกจะผมหยิกๆหน่อย
อื
ผมหยิกๆสไตล์แบบ
ม
ใครว่าจำไม่ได้ <laughs> ที่ผมหยิกๆอะเท่ๆนักร้องวงอะไรก็วงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือหล่อมากหล่อมาก
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อไม่นานมาเนี้ยแกเพิ่งโดนตั้งข้อหานะ
ว่า
ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวของตัวเอง
อื
ค่ะ
ชื่อว่าเคสฟรีวิวนะฮะ
ม ค่ะ
ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวตอนนั้นเนี่ยโดนไป3ข้อหานะ ก็คือข้อหาขู่เข็นและควบคุมพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
อืม
ข้อหาที่2คือการทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ข้อหาที่3ก็คือทำร้ายร่างกายของผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย
หืม
เพราะผู้หญิง
หมาย ถึงว่ามีภพซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ผู้หญิงอีกคนเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน
อ่า
คือทำร้ายร่างกายแฟนเนี่ยแน่นอนนะ
ค่ะ
แต่อีกข้อหาที่กิ๊กโดนตั้งเนี่ยคือทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครซึ่งตอนนี้ไรอันกิ๊กเนี่ยเป็นกุนซือทีมชาติเวลส์อยู่นะ
อืม อืม
กุนซือทีมชาติเลยนะแต่ว่าเกมล่าสุดอ่ะที่ทีมชาติเวลส์ลงสนามเขาไม่ได้คุมทีมเพราะว่าโดนข้อหานี้อยู่
อ๋อก็คือไม่ได้มาทำหน้าที่
แล้วก็ ถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยเขามีสิทธิ์ติดคุกเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยขึ้นรูปมาเลยนะเดอะซันสื่อของอังกฤษสื่อจอมขุดคุ้ยของอังกฤษก็ไปแฉว่า
แฉว่า
ไปนั่นแหละไปมีกิ๊กใหม่แล้ว
หลังจากที่คดีเก่ายัง
ใช่
ไม่จบ
ไปมีกิ๊กใหม่แล้วชื่อซาร่าชาวนะ
อ
อันนี้เขาไปขุดคุ้ยืมาเป็นนางแบบชุดชั้นใน
ม ค่ะ ค่ะ
อายุ33ปีนะฮะ
อืม
ก็เรื่องราวกิ๊กนี่ก็ยาวยาวเหมือนกันถ้ามีเวลาเล่าให้ฟัง
ได้
ค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
<laughs>
โอ้โหนี่แสบสุดๆคือพูดเล่านิดนึงก็ได้อยากเล่า
มา ช่วงระหว่างรอน้องเบล
ไปกินน้องชายไปกินแฟนเมียน้องชายตัวเอง
สักหน่อยพี่
จริงเหรอ
อยู่นานมากจนท้องไปเลย
จริงเหรอ
ท้องเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะที่เป็น
หมายถึงตอนนั้นเขาเป็นเมียน้องชายเนี่ยเหรอ
เมียน้องชาย ใช่
ได้เหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ได้
ได้เหรอเขาทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
กินอยู่นานมาก